สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่ ฟานนิสเตลรอยรับสภาพเลสเตอร์ตกต่ำสุดขีดหลังเปิดบ้านแพ้พาเลซ รุด ฟานนิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำสุดขีด หลังพ่ายแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซสองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา นับเป็นการปราชัยเกมลีกนัดที่ หก ติดต่อกัน ส่งผลให้ทีมจมอยู่ในอันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก เลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถทำประตูได้ในครึ่งแรกณสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียม และมาถูกลงโทษในช่วงครึ่งหลังจากประตูของชองฟิลิปมาเตต้าและมาร์เกฮี ส่งผลให้สถานการณ์ลุ้นหนีตกชั้นของพวกเขายิ่งย่ำแย่หนักลงไปอีก แม้ว่าฟานนิสเตลรอยจะประกาศกร้าวว่าจะปลุกขวัญกำลังใจของลูกทีมให้กลับมาฮึดสู้ แต่เขาก็ยอมรับว่ามันจะเป็นงานที่ยากลำบาก เพราะตอนนี้ทีมกำลังอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกมนี้เป็นการเล่นในบ้านพบกับทีมท้ายตารางที่พวกเขาจำเป็นต้องเอาชนะให้ได้ เมื่อถูกถามถึงวิธีการที่จะยกระดับบรรยากาศภายในทีม ฟานนิสเตลรอยก็ได้ตอบว่า มันเป็นเรื่องยาก แต่เรายังคงมีกำลังใจ แม้จะแพ้มา หก นัด และเราจะสู้ต่อไปหลังจากความพ่ายแพ้ในวันนี้ ทีมยังมีความหวังและกำลังใจอยู่ แต่วันนี้เป็นวันที่เลวร้ายมาก ผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่เรารู้สึกตกต่ำที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ วันนี้เราตั้งความหวังไว้สูงว่าจะพิสูจน์ตัวเอง ด้วยการเก็บคะแนนและโชว์ฟอร์มให้ดี นั่นคือเหตุผลที่ครึ่งหลังมันน่าผิดหวังมากที่เราไม่สามารถเก็บแต้มได้อีกครั้ง แม้ว่าเลสเตอร์จะเป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่าในครึ่งแรก และมีโอกาสทองถึงสองครั้งจากเจมี่วาร์ดี้ แต่พวกเขาไม่สามารถรักษาการครอบครองบอลหรือสร้างความอันตรายระดับเดียวกันได้ในครึ่งหลัง โดยฟานนิสเตลรอยยอมรับว่ามันยากที่จะโต้แย้งว่าทีมของเขาสมควรได้รับอะไรจากเกมนี้ เมื่อดูจากฟอร์มการเล่นในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลัง โดยเขาได้กล่าวว่า ชัดเจนว่าผลงานของเราไม่ดี มันสะท้อนออกมาในครึ่งหลัง ระดับการเล่นของเราตกลงไปมากเกินไป หากเปรียบเทียบครึ่งหลังกับครึ่งแรก มันเหมือนเป็นคนละทีมกันเลย เราไม่มีความสม่ำเสมอมากพอที่จะเก็บผลการแข่งขันได้ตลอด เก้าสิบ นาที เมื่อพิจารณาจากฟอร์มในครึ่งหลังแล้ว เราไม่สมควรได้รับอะไรมากมาย นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแพ้ในเกมนี้ พาเลซเล่นได้ดีในครึ่งหลัง พวกเขาไม่ได้เฉียบคมและดุดันเท่ากับครึ่งแรก พวกเขาเริ่มต้นได้ดีและกดดันเรา แม้จะไม่ได้สร้างอันตรายอะไรมากนักก็ตาม ประตูแรกมาจากโอกาสครั้งแรกที่พวกเขาสร้างได้ นั่นทำให้โมเมนตัมของเกมเปลี่ยนไป เราเองก็มีโอกาสจากจังหวะยิงของบูบาการีซูมาเร่ที่ชนคาน และโอกาสของแพทสันดากา แต่ประตูที่สองจากลูกตั้งเตะเป็นอะไรที่ยากจะยอมรับ เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เราวางแผนรับมือไว้แล้ว เราจำเป็นต้องจัดการกับมันให้ดีกว่านี้ เพื่อที่จะอยู่ในเกมให้นานขึ้น เพื่อที่จะรับผลการแข่งขันตามที่ต้องการ เราทำให้ตัวเองต้องเจอกับงานยากด้วยการเสียประตูที่สอง ไปต่อกันที่วาร์ดี้ฟอร์มฝืดเวสเตอร์การ์ดพลาดหนักเลสเตอร์พ่ายพาเลซ สองศูนย์ จมท้ายตาราง จากความย่ำแย่ต่อเนื่องพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซคาบ้าน สองประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้จิ้งจอกสยามแพ้รวด หก นัดติดในลีกติดต่อกัน โดยเกมนี้เจมี่วาร์ดี้และยานิกเวสเตอร์การ์ดกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้ทีมต้องพบกับความปราชัย ทีมมีโอกาสทองมากมายแต่จบไม่คม ลูกทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอยมีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง มากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกของทีมฤดูกาลนี้ แต่กลับจบสกอร์ไม่ได้ โดยเฉพาะเจมี่วาร์ดี้ที่พลาดโอกาสทองถึง สอง ครั้งในครึ่งแรก ส่วนบูบาการีซูมาเล่ก็ยิงชนคานในครึ่งหลัง ชองฟิลิปมาเตต้าและมาร์เกฮีทำคนละประตูในครึ่งหลัง ทำให้พาเลซเก็บ สาม แต้มสำคัญ โดยประตูแรกนั้นมาจากความผิดพลาดของยานิกเวสเตอร์การ์ดที่โดนมาเตต้าเบียดแย่งบอลก่อนหลุดเข้าไปยิงผ่านมือยาคุบสโตลชิกเข้าไป โดยไฮไลท์สำคัญของเกมนี้ก็คือ ฟานนิสเตลรอยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกม เอฟ เอ คัพเพียงตำแหน่งเดียว โดยส่งยานิกเวสเตอร์การ์ดลงเล่นแทนโคเนอร์คอร์ดี้ ฟาคุนโดโบนาโนเต้สร้างโอกาสให้เจมี่วาร์ดี้ตั้งแต่นาทีแรกแต่ยิงติดบล็อก วาร์ดี้พลาดโอกาสทองอีกครั้งหลังรับบอลจากสเตฟี่มาวิดีดีแต่ยิงด้วยเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดเข้ามือดีนเฮนเดอร์สัน วิกเตอร์คริสเตียนเซนเกือบทำเข้าประตูตัวเอง แต่บอลเลยไปให้มาเตต้ายิงข้ามคาน มาเตต้ายิงประตูให้พาเลซขึ้นนำหลังเบียดแย่งบอลจากเวสเตอร์การ์ดได้สำเร็จ บูบาการีซูมาเร่ยิงชนคานอย่างจัง มาร์คเกฮีหม่งลูกฟรีคิกปิดกล่องให้พาเลซชนะ สองศูนย์ ทางด้านคะแนนนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ ยาคุบสโตลาชิก หก คะแนน เขาจ่ายบอลพลาดจนเกือบเสียประตูในครึ่งแรก แต่โดยรวมตัดสินใจด้วยเท้าได้ดี ไม่มีส่วนผิดพลาดในทั้งสองประตู และเซฟลูกยิงของมิเชลได้อย่างยอดเยี่ยม เจมส์จัสติน เจ็ด คะแนน เกมรับแข็งแกร่งหยุดทั้งเอเซ่และมิเชลได้อยู่หมัด เติมเกมรุกได้ดี จ่ายบอลเข้าพื้นที่อันตรายได้หลายครั้ง วอลฟาร์ด หก คะแนน เขาคุมเกมรับได้เหนียวแน่น เข้าสกัดบอลได้ดี จ่ายบอลได้แม่นยำ แม้จะไม่เสี่ยงเท่าที่ควร ยานิกเวสเตอร์การ์ด สี่ คะแนน เขาพลาดท่าเสียประตูแรกถูกมาเตต้าเบียดแย่งบอลไปได้ง่ายเกินไป เขาเข้าสกัดบอลได้ดีในบางจังหวะ แต่การจ่ายบอลยังค่อนข้างแย่ วิกเตอร์คริสเตียนเซน หก คะแนน เขาเข้าสกัดบอลได้อย่างเฉียบขาดในช่วงต้นเกม เล่นเกมรับได้ดี เติมเกมรุกได้น่ากลัว แต่ก็เกือบทำเข้าประตูตัวเองในครึ่งแรก แฮร์รี่วิง ห้า คะแนน เขาถูกเปลี่ยนตัวออกพร้อมเสียงโห่ แม้จะไม่โดดเด่นมากนัก แต่ก็คุมจังหวะเกมแดนกลางได้ บูบาการีซูมาเร่ หก คะแนน เขาขยันวิ่งไล่บอลยิงชนคานอย่างน่าเสียดาย บิลลาเอคานุส ห้า คะแนน ถูกเปลี่ยนตัวออกพร้อมเสียงโห่ ฟอร์มโดยรวมยังไม่ค่อยน่าประทับใจ เตฟี่มาวิดีดี เจ็ด คะแนน เขาสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีจ่ายบอลให้วาร์ดี้ได้หลุดไปทำประตูหลายครั้ง ฟาคุนดูโบนาโนเต้ หก คะแนน เขาสร้างโอกาสให้วาร์ดี้ตั้งแต่นาทีแรก ขยันวิ่งหาพื้นที่แต่ถูกเปลี่ยนตัวออก เจมี่วาร์ดี้ สี่ คะแนน เขาพลาดโอกาสทองหลายครั้ง จบสกอร์ไม่คม ยิงไม่เข้ากรอบเลย ทางด้านตัวสำรองโอลิเวอร์สคิปห้าคะแนน เขาลงมาแทนวิงแต่ไม่ได้สร้างความแตกต่างมากนัก เคซี่แม็กอาเทียหกคะแนน เขาลงมาแทนเอลคานุสจ่ายบอลให้ซูมาเล่ยิงชนคาน แพทสันดาก้าหกคะแนน เขาลงมาแทนบัวนานอตเต้และเกือบทำประตูได้ทันที แต่ยิงไปติดตะข่ายด้านข้าง บทสรุปก็คือเลสเตอร์ซิตี้ยังคงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนัก หลังความพ่ายแพ้ในเกมนี้ เกมรุกมีโอกาสมากมายแต่ขาดความเฉียบคม ในขณะที่เกมรับยังคงมีข้อผิดพลาดให้เห็น โดยเฉพาะยานิกเวสเตอร์การ์ดที่กลายเป็นจุดอ่อนสำคัญในเกมนี้ ไปต่อกันที่เลสเตอร์ซิตี้ดึงทอมแคนนอนกลับลัง เตรียมปล่อยยืมต่อลุ้นทำกำไร เลสเตอร์ซิตี้ออกแถลงการยืนยันเรียกตัวทอมแคนนอนกองหน้าดาวรุ่งให้กลับจากการยืมตัวกับสโต๊กซิตี้พร้อมแย้มทีมเตรียมปล่อยยืมตัวต่อหวังสร้างโอกาสและรายได้ให้กับสโมสร รุด ฟาน นิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าก่อนหน้านี้สโมสรกำลังพิจารณาเรียกตัวแคนนอนกลับมาและมีแนวโน้มสูงที่จะส่งตัวเข้าไปหาประสบการณ์กับทีมอื่นต่อซึ่งอาจจะเป็นการสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับสโมสรทอมแคนนอนวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายไปร่วมทัพช่างปั้นหม้อด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลแต่ล่าสุดเขาเตรียมกลับมายังถิ่น King Power Stadium หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงซัดไป สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดให้กับสโต๊กซิตี้และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวแคนนอนไปร่วมทัพโดยอาจจะยื่นข้อเสนอในรูปแบบการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดซึ่งน่าจะเป็นผลดีต่อเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากค่าตัวที่เสนอมานั้นสามารถสร้างผลกำไรให้กับพวกเขาได้อย่างน่าพอใจทางด้านสโต๊กซิตี้ก็ได้ออกแถลงการขอบคุณทอมแคนนอนสำหรับความทุ่มเทตลอดระยะเวลาที่ยืมตัวและอวยพรให้เขาโชคดีในอนาคต อนาคตของทอมแคนนอนกับเลสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นที่จับตามองว่าสุดท้ายแล้วเขาจะได้ลงเล่นกับทีมจิ้งจอกสยามหรือไม่หรืออาจจะถูกปล่อยยืมตัวเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเพิ่มมูลค่าต่อไปแฟนบอลก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ